คิวกูอยากกินไก่ KFC อ่ะ
KFC
เออ
ไม่ต้องไป
ก็อยากกินนะ
ช่วยกันทำช่วยกูหมัก
ฮะ
ช่วยกันทอด
กินที่บ้านเนี่ย
มันก็อร่อยไม่แพ้กันหรอก
กินที่บ้านอะ
ที่บ้านนี่แหนะ
ทำเป็นเลย
เป็นดิวะ
ไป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 
ไปเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาหมักไก่กันนะ ใส่ไปเลย รากผักชี เทียม พริกไทย
ปั่นปั่นปั่นเรามาปั่นปั่นปั่น
โอ้โห ปั่นไม่ละเอียด เดี๋ยวเราต้องตำเนาะนะ ครกมาตำ ละเอียดเรียบร้อยแล้วไปหมัก ต่อไปเรามาหมักไก่ เกลือ ขยำ แป้งทอดกรอบ น้ำเปล่า ใส่ไก่ลงไปเลย จุ่มแป้งหนึ่งรอบแล้วก็ไปจุ่มน้ำ จุ่มน้ำเสร็จแล้วก็ไปจุ่มแป้ง จุ่มแป้งเสร็จแล้วก็ไปจุ่มน้ำ จุ่มน้ำเสร็จแล้วก็ไปจุ่มแป้ง พอเดี๋ยวหนาไป ทำไปทุกๆน่อง ต่อไปเราก็จะเป็นการทอดนะครับผมให้ฝ้ายคนทอด รอน้ำมันร้อน ต่อไปนะครับผม เราไก่ที่เรานั่นไว้ใส่ลงไป ลงไป เอ้า ตาหลิวอยู่นี่แล้วคนมันไปไหนวะ
อยู่นี่
เอา ทำอะไรอย่างนั้น
เอากลัวน้ำมันกระเด็น กลัวน้ำมันกระเด็น
เอาเลยเอา พอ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  วันนี้ไม่ได้กินนะ พอ
เอาแล้วบอกให้ทอด
เดี๋ยวทอดเองไปไป ไปเลย ไป ไปรอกิน เรียบร้อยแล้วนะผมมาขึ้นกัน ว้าว เหลืองอลาม นี่ ใส่พี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับผมมา โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ ยหิวแล้วเนี่ย
โอ้โหไปใส่โบมาซะใหญ่เลยนะ
เบา
กลัวจำไม่ได้ไง
ๆหิว
เสร็จแล้วไปกินกัน
ไปลองชิมส
เอาเลิ ย จุ่มซอส
กรอบเหมือน KFC เลย
ดูโชว์เนื้อไปโชว์เนื้อไป ว่าฉ่ำไหมฉ่ำไหม
ฉ่ำ
ฉ่ำไหม
ฉ่ำแป้งกรอบอร่อย
เอาเลย
หอมด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปกินกันเถอะ
ไป